อีกคำถามหนึ่งก็มีผู้ถามมาบอกสาธุครับพระอาจารย์กับผมอยากทราบว่าเหตุใดมนุษย์จึงไม่ชดใช้กรรมในนรกให้หมด ทำไมมาเป็นมนุษย์ จึงต้องรับเศษกรรมต่ออีกครับ ไอ้นรกเนี่ยมันเหมือนกับเป็นความร้อน เกิดจากไฟราคะไฟโทสะไฟโมหะเนี่ยมันร้อน แต่การกินก้อนถ่านเหล็กแดงเนี่ย กับการกินข้าวที่เขาถวายด้วยศรัทธาด้วยความหลงติดในรสอาหารเนี่ย พระพุทธเจ้าถามภิกษุทั้งหลายอันไหนมันดีกันภิกษุทั้งหลายก็บอกว่ากินข้าวที่เขายกเขาถวายด้วยศรัทธาดีกว่านั่นตอบแบบปุถุชน แต่ตอบแบบพระอริยะแล้วโดยเฉพาะพระอรหันต์บอก กินก้อนถ่านพระพุทธเจ้าบอกกินก้อนถ่านเหล็กแดงเหล็กแดงที่มันไหม้จากปากทะลุ ทวารหนักทวารเบาอะไรเนี่ยดีกว่า การกินข้าวของคฤหบดีที่เขาถวายด้วยศรัทธา แต่แล้วไม่พิจารณาแล้วก็ติดอยู่ในรสนั้นหลงไหลอยู่ในรสนั้นเพราะว่า ไอ้สิ่งเหล่านั้นมันจะต้องเผาไหม้เราชั่วกาลนานเนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องของใจของจิต นะส่วนของกายเนี่ยมันก็ ไหม้ชั่วขณะ ชีวิตนี้แต่ส่วนมันประทับอยู่ในนามธรรมเป็นส่วนของสัญญาเป็นเวทนาเป็นทุกขเวทนาเป็นสัญญาความจำได้ไม่รู้สังขารการปรุงแต่งขึ้นมา แล้วมันไปหุ้มห่อจิตแค่นั้น ทำไมมนุษย์ถึงไม่ชดใช้กรรมในนรกให้หมดทำไมต้องเป็นมาเป็นมนุษย์ จึงต้องมารับเศษกรรมอีก ยกตัวอย่างว่าโมคคัลลาเนี่ย สมัยอดีตชาติเนี่ยเคยมีเมียแล้วก็เสร็จเรียบร้อยวางแผนกัน นะฆ่าแม่ตัวเองเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปตกในอเวจีมหานรกนะโอ้ยชั่วกาลนานแล้วจนกระทั่งมาพ้นกรรม พ้นกรรมอย่างหยาบๆ แต่ก็ยังมีเศษกรรมแล้วก็มาเกิดเป็น ตัวเองก็มีคุณงามความดีคือปรารถนา นะที่จะเป็นเบื้องซ้ายของพระพุทธเจ้า นะบารมีจะให้เป็นอย่างนั้น ถ้าเกิดมาเนี่ย ไอ้ความดีเนี่ยไอ้ที่ก็คนเราเนี่ยความชั่วมันก็มีอยู่ในตัวแล้วก็ความดีมันก็มีได้สร้างสมมันมีทั้งดีทั้งชั่ว แต่ดีมันแรงมาแรงกว่าก็มาเกิดในฐานะที่ดีอยู่ในสภาพดีเป็นเพื่อนกับพระสารีบุตรซึ่งเป็นเบื้องขวาของ พระพุทธเจ้า ทุกคนมีกรรมเป็นของตัวเองทั้งนั้นทั้งดีทั้งชั่ว เราโดนความร้อนเนี่ยเราโดนน้ำร้อนลวกเนี่ย ถึงเราจะออกมาจากน้ำร้อนลวกมาเรารักษาแผลแล้วมันก็ยังมีพิษ นะพิษ จากการแสบร้อนหรืออะไรต่อมีอะไรถึงหายแสบร้อนแล้วมันก็ยังมีแผลเป็นอยู่ เหมือนกับบนถนนนี่ที่เต็มไปด้วยใบไม้เรากวาดแล้วเนี่ย ดูอย่างหยาบๆมันก็สะอาด แต่ถนนในถนนมันก็มีพวก นะขี้ฝุ่นพวกอะไรแต่ไม่อะไรเศษที่มันเล็กๆเหมือนเป็นเศษอยู่ แล้วว่าทำไมไม่ชดใช้กรรมในนรกให้สิ้น ไอ้นรกเนี่ยก็แปลว่าเป็นความทุกข์ทุกขตินั่นเอง ฉะนั้นคนเราเนี่ยนรกเป็นทุกขติสวรรค์เป็นสุคติเนี่ย มันก็มีดีมีชั่ว ปะปนกันไป อันไหนมันแรงกว่าก็เรียกเมื่อจิตเศร้าหมองแล้วความเศร้าหมองมันแรงกว่าสิ่งที่เป็นความชั่วแรงกว่ามันก็มาสนองผลทำให้จิตเนี่ยเสวย นะทุกขติ ถ้าอันไหนเป็นความดีที่สูงกว่าเป็นสุคติทำให้นึกถึงเมื่อไรก็มีความสุขปุ๊บถ้าไอ้พวกนั้นมันแรงกว่า มันก็มาเสวยมันก็ทำให้จิตเราได้เสวยสุคติเสวยผลเป็นสวรรค์ เพราะนั้นเรื่องของการที่จะหมดเนี่ยตราบใดที่เรายังยึดถือขันธ์ห้าอยู่ สิ่งใดที่ยังยึดถืออยู่จะพึงหาโทษไม่ได้สิ่งนั้นไม่มีในโลก ถึงจะเป็นสุคติก็ตามแต่ถ้าเรายังยึดถืออยู่มันก็ยังไม่พ้นจากความแก่ความเจ็บความตายมันก็มีความทุกข์อยู่ดี การที่จะไปชดใช้กรรมในนรกให้หมดสิ้นเนี่ย เหมือนกับคนนะกินข้าวทีเดียวจะให้มันอิ่มชั่วชีวิตได้ไหม นะ มันก็อิ่มได้ชั่วขณะแล้ว อิ่มแล้วก็เดี๋ยวมันก็หิวอีก หิวน่ะเป็นทุกข์ อิ่มมากเกินไปก็เป็นทุกข์อีกเดี๋ยวมันก็ร่างกายสลายแล้วจนกระทั่งเป็นปกติเหมือนกับเป็นความสุขเอา เดี๋ยวหิวขึ้นมาพอมันขาดบกพร่องก็เรียกว่ามีส่วนเกินส่วนขาดเนี่ย เพราะนั้นเนี่ยการจะชดใช้กรรมเนี่ยมันเป็นไปตามสภาพของแรงกรรมดีก็ตามชั่วก็ตามอันไหนมันแรงกว่าอันนั้นก็มาสนองผลเราไม่ต้องไปพูดถึง เรื่องก่อนที่จะตายเมื่อจิตเศร้าหมองแล้วทุกขติเป็นอันหวังได้ เมื่อจิตแจ่มใสสุคติเป็นอันหวังได้ เราเอาแค่ปัจจุบันอารมณ์ของเราเนี่ยเดี๋ยวอารมณ์เราก็ดี มีความสุขแต่ถ้ามีเรื่องร้ายๆแรงๆมา คนจะมาจี้มาปล้นเราจะมาฆ่าเราเราเกิดตกใจกลัวขึ้นมาเราเกิดอะไรต่อมีอะไรนะมันก็เปลี่ยนเป็นทุกขติแล้ว เราเคยช่วยใคร เราบีบเลือดดีดเนื้อของตัวเองพยายามช่วยเขาเรามีความทุกข์แต่ว่ามันมีผลแห่งความสุขแต่ เวลามันสนองผลขึ้นมา มันก็มีความสุขเพราะฉะนั้นเนี่ยกรรมมันมีหนักเบา ไม่ว่าจะสายสุขสายทุกข์หรือสายเฉยๆมันตกอยู่ในภาวะไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ตราบใดที่เรายังยึดถือขันธ์ห้ารูปนามกายกับใจอยู่ตราบนั้น นะมันก็มีดีมีชั่วมีสุขมีทุกข์ปะปนกันไปก็เรียกมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีสรรเสริญมีนินทามีสุขมีทุกข์ นะเป็นกฎ นะของโลก ลักษณะนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ที่จะให้มันชดใช้ให้หมดมันเป็นไปไม่ได้ ถ้ายังมีการยึดอยู่ในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณคือรูปนามคือกายกับใจอยู่ ตามนั้นมันก็ยังมีแสดงให้เห็นเหมือนในแต่ละวันของเราเดี๋ยวอารมณ์แล้วก็ดีนั่งในห้องแอร์มันก็สบายแต่ว่าต้องจ่ายตังค์ถ้าออกจากห้องแอร์มันร้อนเนี่ยมันก็ทุกข์อีก แล้วเราจะไปอยู่ห้องแอร์ตลอดเวลาเป็นไปไม่ได้หรือเราจะอยู่ในที่ร้อนตลอดเวลามันก็อาจจะมีพัดลมหรืออาจจะมีแอร์ มันก็สลับกันไปอย่างเงี้ยโลกธรรม มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีสรรเสริญมีนินทามีสุขมีทุกข์ หยาบละเอียดก็ตาม คนเรามองด้วยพื้นฐานที่ต่างกันอย่างข้าพเจ้าเคย นะพระน้องชายท่านเป็นเจ้าวาดตอนนั้นท่านยังไม่ได้เป็นเจ้าวาดคราวนี้เราเกิดการกวาดวัดแล้วปุ๊บไอ้ใบไม้มันก็ตกมาอีก นะก็นี่ก็เหมือนกับว่าเรากวาดไปแล้วคนก็มากวาดตามหลังเราอีกเอ๊ะกวาดไปแล้วทำไมไม่ไปกวาดไอ้ที่ว่ามันยังเลอะอยู่จะมากวาดตามหลังเราเพื่ออะไรเพราะเพิ่งกวาดไปเนี่ย ก็บอกว่ายังมีใบไม้ยังเลอะก็ไปกวาดที่อื่นก็ได้เพราะว่ากวาดไปปุ๊บเนี่ยลมมันพัดใบไม้ก็ร่วงมาอีก แต่ถึงยังไงเราก็ต้องทำใจเนี่ยเมื่อว่าเขาจะกวาดตามหลังก็บอก เอากวาดให้มันสะอาดแล้วเนี่ยมันจะตกอีกไหมเนี่ย สมมติว่ามันไม่ตกแล้วเนี่ย ไอ้ที่ปูนเนี่ยสมมติว่าเป็นพื้นปูนหรือพื้นดินเนี่ยไอ้เศษใบไม้เนี่ย เศษใหญ่ๆมันหายไปไอ้เศษเล็กมันก็มีขี้ผงมันก็มีอีกมันสะอาดตรงไหนอ้าวกวาดขี้ผงออกไปแล้วก้อนหินก็มีที่อยู่ในดิน หรือกวาดไอ้เนี่ย จนสะอาดแล้วเราถามว่ามันมีพื้นปูนไหม พื้นปูนเนี่ย มันสะอาดไหม ถ้าสะอาดแล้วก็ไม่ต้องไปใส่รองเท้าด้วยคราวนี้เราใส่รองเท้าอยู่แสดงว่ามันสกปรกเพราะฉะนั้นมันมีลำดับชั้น เหมือนน้ำอยู่ในแก้วเนี่ยมีน้ำอยู่ในแก้วถ้าเราเทออกมันจะมีน้ำในแก้วมันก็มี น้ำติดก้นแก้วก็เรียกอโพหาลิก ถ้าคนละเอียดคนละหยาบเนี่ย คนละเอียดหน่อยเขาก็ไปเช็ดให้แห้งแล้วผึ่งแดด ให้มันแห้ง แล้วคนหยาบหน่อยนึงก็แค่นี้แหละแห้งละ ทั้งๆที่มีน้ำติดก้นแก้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ ไอ้เรื่องของกรรมที่สร้างมาอย่างพระโมคคัลลาเนี่ยเคยฆ่าแม่ตัวเองเนี่ย นะพอผลเศษกรรมมันมาแล้วปุ๊บเนี่ยตัวเองต้องมาถูกทุบขนาดสำเร็จพระอรหันต์ตัดอุปทานแล้วนะ ไอ้ขันธ์ห้ายังโดนทุบ แต่ท่านมีฤทธิ์ประสานร่างได้อยู่3 รอบเห็นว่าไปไม่รอดก็ไปลาพุทธเจ้าเข้านิพพานดีกว่า ก็เรียกสิ่งใดที่ยังยึดถืออยู่จะพึงหาโทษไม่ได้สิ่งนั้นไม่มีในโลกอุปทานขันธ์ทั้งห้านั่นเองการยึดกายใจว่าเป็นตัวกูของกูเนี่ย เพราะนั้นคนเราเกิดมาก็เกิดตายตายเนี่ยจนนับภพนับชาติไม่ถ้วนไม่รู้สังสารวัฏไม่รู้ต้นไม่รู้ปลายเนี่ยเราไม่รู้ทำชั่วทำดีมาขนาดไหนมันจะมาหาเราเมื่อไรก็ไม่รู้ ถึงเราจะยึดดีเราจะทำความดี ตั้งใจจะเป็นพระพุทธเจ้า เป็นพระโพธิสัตว์เป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยถึงจะทำความดีขนาดไหน แต่มันก็ยังมีอยู่ ละเอียดก็ไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้ามาบรรลุตอนหลังนี่เป็นสัมมาสัมโพธิญาณจงเนี่ย สิ่งใดที่ยังยึดถืออยู่จะพึงหาโทษไม่ได้สิ่งนั้นไม่มีในโลกก็เลยละอุปทานขันธ์ทั้งห้าออก โดยการเจริญสติให้ตรงสัมปชัญญะเพื่อ ละกายละเวทนาละจิตละธรรมไม่ให้ยึดให้เป็นสักแต่ว่ากายสักแต่ว่าเวทนาสักแต่ว่าจิตสักแต่ว่าธรรม เห็นปรากฏขึ้นเฉพาะหน้า ย่อมไม่ยึดถืออยู่ด้วยย่อมไม่ยึดติด สิ่งใดๆในโลกนี้ด้วยมีสติสัมปชัญญะเดินทางมรรคนิพพาน